จ้าหนูเหงา หนูเหงา จริงๆไม่ได้มีใครให้หนูไลฟ์นะไม่พี่ ไม่ได้ให้หนูไลฟ์แต่ว่าหนูไลฟ์เอง หนูอยากไลฟ์ นี่คือลิปกลอสที่แท้ true เป็นลิปบำรุงปากด้วยทุกคนทาลงไปเลย แล้วปากมันจะแบบว่าเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับปากนะทุกคนนี่คือลิปกลอสที่แท้ true ลิปกลอสที่แบบพกง่ายสะดวก อันนี้มันเป็นลิปที่แบบว่า เพิ่มความนุ่มชุ่มชื่นให้กับปากนะ เนี่ย ถ้าหายหรือยังจะ หนูค่อยยังชั่วแต่ว่ายังแบบไม่ค่อยหายดี ทุกคนกดที่ปักหมุดนะ วันนี้อุ้ย36แล้วเร็วๆเลยทุกคนรีบกดยืนยันกันเข้ามานะจ๊ะยืนยันกันเข้ามาด้วยนะ99 บาท แท่งละไม่ถึง100 99 บาท อุ้ยขอบคุณครับ ช่องจริงจะไม่แจ้ง หนูพูดจริง ช่องจริงอ่ะจะไม่แจ้งเตือน ถูกอันนี้พูดอีกก็ถูกอีก อ๋อหนูตะโกนเรียกพี่เลยเหรอ คือใครที่แบบว่ามีปัญหาแบบว่าปากแตกปากแห้งนะตัวเนี้ยบอกเลยว่า ตอบโจทย์77แล้วทุกคนรีบไปเร็วอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณของขวัญนะขอบคุณของขวัญนะว่างก็ไลฟ์ว่างก็ไลฟ์ใช่หนูอยากไลฟ์เพราะว่าหนูได้มาใช้แล้วหนูก็แบบว่าเฮ้ย อะไรกันนี่ หนูเป็นคนที่ปากแตกจริงหนูเป็นคนที่ปากแบบ มัน หนูเป็นคนที่ปากแห้งอะปากแห้งปากแตกอะทุกคนเข้าใจ feel ปะ ก็ล่าสุดที่เขามาแต่งหน้าให้หนูใช่ปะที่งานคอนเสิร์ตอะเขามาแต่งหน้าให้หนูเว้ย โอ้ยมันบอกว่า ปากคือเหมือน แตกระแหงมากเลย <laughs> ปากคือแตกระแหงมาก ปากแตกระแหงมากเลยนะปากเหมือนแบบว่า มีกระลิ่งด้วย ถือกระลิ่งมานั่งหน้าบ้านอยู่คนเดียวอุ้ยขอบคุณครับพี่อามิโกะ ขอบคุณครับปะการังขอบคุณครับ ช่วยกัน support ใช่ขอบคุณค่ะ รีบกดกันเข้ามานะทุกคนรีบกดกันเข้ามานะ136แล้วว้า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 ว ใช่ค่ะมีแบบคือกลิ่นแบบหลอมหูมากหนูพูดตรงๆ หนูว่าได้มาใช้ใช่ไหมหนูได้มา2แท่งแล้วหนูอะ มาจับมือซ้ายทีพี่ปัด เจ๊ปัดอุทัยหนูเจอพี่แล้ว หนูเจอพี่แล้ว น่ารักมากนะเราอะ <laughs> คือตรงใจอ่ะพี่ปัดตรงใจตรงใจ คือล่าสุดอะหนูแต่งหน้าคอนใช่ป่ะ แล้วน้องอะที่มาแต่งให้อะ โหต้องเอาแบบมามาร์คให้อะต้องเอามามาร์คให้แล้วบอกว่า ปากคือแตกระแหงมากนะคุณพี่คือปากคือไม่ไหวเลยอะ ปากเหมือนอยู่ไอเนี่ย เหมือนอยู่อะไรวะมันบอกว่าเหมือนอยู่อะไรวะ สั่งกับพี่ออยแล้วสิโอขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากๆครับช่วยกัน support นะ